อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับ จะว่ามากอกหนูให้หนูพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนได้เวลาออกหากินอีกแล้วแจ้งโซรูมเฮาเด้เออประตูห่วง นี่ กินหนู กินหนูครับ จะเปิดปากหู้ไว้แล้วนั่นแล้วจะเอาน้ำกอกลงหนีเนาะ ทีมงานเฮาติดท่านบอลนะครับมีแต่นายพรานใหญ่ เออ ได้คือได้ได้กินหนูเลยดิ ฟังโอ้ไม่เช้า
โอ้โห
ท่านว่าบักนี่แม่หน่อยเถียมันจะจี้เถือกเลย เออ เสียเวลาเลยพี่น้องบ้านนี้
เสียมเสียมมือนี่นะ หาตรงเงิน
อย่าเสียมตีมันเสียฮักสาธิตจะยังมันจะมาคุบตีมันจะมากัดมือตี
เอาเกือบแล้วตี
นะ
ถอดชั้นมาถอดคือไปก่อนไหม
หน้ามันก็มีแล้วว้ายเอาไปแม่เรื่องไป
เขาตีไฮ
ตีให้หนูน่ะตอนนี้เด็ก
โอ้
เด็กคุดทีมงานเอาแล้ว
ถือกินเป่าได้เว้ยเอ้า
เป่าครับเป่ามันได้กินหนูเนาะเออได้กินหนูไอ้ ใจเย็นนะใจเย็น นะตามกันก่อเข้าบาดเนี่ย น่ามาสาธิต เดี๋ยวพอไป หนูอันแถวบ้านผมนี่ไม่ต้องกอกหลายพี่น้อง สั้นๆนี่เงินนี่ไหม
นะ
ไปไหม
มันเฝ้าหนูเนี่ยเนี่ยหนู
อืม
นะ ไปไปสัมบาดเนี่ย
อ่า ไปแล้ว
อ่าทางหนู โอ
เครียดด้วยบาทนี้
้ยตายแล้วบ้านนี้นำไปแล้วบ้านมากู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มัน มันก็ว่าจะจีกันสองอันเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ มาพี่มาพี่มาพี่
เครื่องเลย
ยานใหม่เนาะ
ไปเด้อ
ขนาดขนาดทันมั้งล่ะ
อาทิตย์ตั้งนี้เลยเดี๋ยวหนูตอบเกลือบอกนี่เหรอ มาลุ้นกันนะครับว่า ที่ท่าน หนูบอนะครับเนาะ ต่อกันพี่น้อง โอ้ฟังเสียง
อู้ดังบุงบุงด้วยเว้ย
โอ้ฟังเสียงหนูครับ ดิ้นตาย
โอเค
น้ำมันจะบงลงไปเนาะ
ผมมาตีห่วงระเบิดแท้
เตรียมไว้นะพี่น้องมันบ่ล่ะ
มันนิ้วไปตัวซะ
จะฝากพ่อกูกันแล้วกัน ฮะ
มีพวกไอ้กระหลอกที่ตอนนี้
เออ
ไปแล้วกูมาหรอกที่มาที่
ฮะ เอากันวะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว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  โอ
เอาใส่
้ ใจว่าไหนเนาะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว กูเอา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 
เออจำได้จำได้
โอ้
ไอ้เธอไอ้เธอ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปล่อยปล่อย โอ้สุดยอดเลย
มึงมึงที่ไหนมันสิคืนนี่นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่โอ้นั่นเป็นไรพี่น้อง
นี่ นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เป็นไรพี่น้อง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
นั่นโอ้ยตัวเดียวสามตัวเลย
อืม
ไป โอ้
โอ้
โอ้โหสุดยอดเลยนี่กับแก้มชั้นเลิศนะครับ
ออกกี่ทีเลย
ใส่กระสอบพ่ออยู่เลยนะ โอ้
กูได้เรากระสอบมาเออนี่ดิ
เอามา นี่
ตัวที่สาม
เมนูเด็ดโอ้กัดมือกู สามตัวพี่น้องหูเดียวสามตัวเป็นไง เอ้ยสุดยอด
เอาถ่ายลงอีกบ้างล่ะ
ตัวนี้ที่คือเนาะลอยหูขึ้นเนาะ
เอาอยู่กันนะ
เอา
มันมาตอดกันเนาะ ทำไมนี่
สัตว์กันมาอีกสักนะ
มาทานไปกับแกนเอา เมื่อตัวทำไมละเอาตัวพ่อกินพี่น้อง มันสิดับจังหวะสาธิต สาธิตบน
บ่ได้เฮ็ดหยังน้ำหมูซ้ำนี่
ยอมเลย ว่าท่านหัวหนู
โอ้
ก็มาว่าจะเอาเกือบเดียวมันมา
พอ
ว่าท่านหัวหนู
ถ้าถอดเกือบหนูเขาก็ให้และล่ะ
เห็นไหมครับนี่นะครับอู่หนูบ้านเฮาวิธีง่ายๆนะครับน้ำทั้งเดียวเลยกินหนูสามตัว เออบ้านของผมนี่มื้อเดียวกินพี่น้องมันตะยางก็ลงทงลงปลาเอาสาธิตเนาะ
ครับ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยห้องน้ำอะไรอยู่เนี่ย ไป
เดี๋ยว
เมนูต่อไปเราก็ไปทำกินเฮ็ดยังไงกินพัดแห้งๆเนาะ แข็งแล้วนี่ ใช่ที่ละ วิธีการ วิธีการเผาหนูถูกวิธีนะครับสาธิตระวังคนในแข่งไปนะ นี่ เห็นไหน อ่ะแค่ทุกคน
โอ้ย
นี่เผาหนูแบบ
โอ้ยกรอบเลย
เอาแก้วนั้นทำสองแก้วเลยใจเย็นจะปวด
เอาละครับไปแล้วครับ
มันเห็นเป็นสอง
เมาไหมพี่เมาไหม
มันเห็นเป็นสองแก้วเลยเนี่ย
เห็นเป็นสองแก้วแล้ว
เห็นสองแก้วเลยหมดที่ไป
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เห็นเป็นสองแก้วเลย
เดี๋ยวไปเนี่ย
ไปซะที่จะไปก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ๊นี่โขหนูมาพี่ปุ๊
แมนครับ
อ่าชิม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 
นี่ปวดแห้ง
ดู
โขหนู
เสร็จเรียบร้อย
ตาทน
แบบกรอบ
อือหือ
ๆอร่อยไหม
มันกรอบโพด
เอา
จับ
นั่นแหละกรอบแล้ว
จับ โอ้สุดยอดทน
กรอบ
อืม
โมนา
สุดยอด
เอาแล้วเนี่ย
อืม
เอา มีพนักงานอยู่
กรอบครับ อืม
กรอบดีดี
โอ้จับจับจับ
นี่พี่ว่าพี่
ปรับปนี้ไม่มีแล้ว
ในการเว้ย
แล้วบัดเดี๋ยวจ้าไปว่าบ่หมดเลย
เฮ้ย นี่สูตรพี่ปูใช่ไหมเนี่ยตัวกรอบๆเลยนะ
อืม
อืม
กินมาดู
ยำในเบิดกระดูก
เมื่อจะนึงว่ามันหนองงัวเนาะ ส่งผมไหม
จนหลงเนาะ
เออ
ตัดผมแล้วจนหลงเลย
อ่าเอาพี่พี่ สมบูรณ์คำไหมเร็วเร็ว เอาคลิปนี่
โอ้ในการเลยเว้ย
มา
หัวเลิกอยู่มาเข้าใจ
สุดยอด
ยกยกยก
เนี่ยทน หัวแหงมั้ง
โอ้เลี้ยว อย่าบีบไหล
หัวแหงมั้งทน
เรากินของพอดี
เนี่ย
อืม
สุดยอดโอ้ในการไหม
อยากเมื่อเลิกยังไง
อืม
นี่หัวเจ้าพอดี
โอ้ในการในการไหม
ไปไหนไปไหน
อืม
ประมาณนี้ขั้น
โอ้สวัสดีแซ่บ
โครู้โครู้
Very good.
Very good.
ให้เพิ่นซิม เพิ่นว่าน้ำปลาสิอีกเพิ่นว่า
กินเข้มเนาะ
<laughs> บ่ถึงเนาะ
อืม
เราเท่านี้เนาะ
เอาแม่พี่ไว้
มาครับ
เออเออพี่
ลูกกองน้ำด้วยเนี่ย
หัวโน้นแถวเลยหัวแหง
ไปตีเอาเลยเนี่ย
กองหน้ามือเสาไง
สามตัว
สามตัว
หูเดียว
อืม
นี่หลังบ้าน
อืมโอ้เดียวสามตัว
แต่บางคลิปรถแต่บางคลิปปืนรถ
เมีย
ผู้เดียวทำตัวแต่บางคลิปรถ
พี่ว่านั่งพี่นี่พี่
เบิดน้ำสา
พี่ว่าพี่
อืม
พี่ว่านั่ง ดูพี่ร้อย
อากาศหนาว
เต็มหมด เต็มเนาะเต็มแข็งเลย
โอ้ หนาวหนาวเนี่ย
จะห้องเออเนาะ น้ำห้อนฟงที่ระบาดเนี่ย เรื่องน้ำหมอทั้งกระเทียมฟังวะ
แทงจนเหลื่อมเนาะ
จน
พอดีหมดขึ้นมาเนี่ย
จดเสื้อเดือพญานาคบ่
เป็นไงเอาออก
เสื้อเดือพญานาคบ่
ไอ้ซีมสักคนไอ้ซีมสักคนเนี่ยดู
เป่าให้เด้
เดี๋ยวเห็นว่ะ
โอ้ตาดีเดียวเห็นหันไตปะ
เท่โดดเท่โดดนั่น
เออกินรสกินไหนก็ดีใจน้ำ
อาไปเล่ารถ
โอ้
หนาวนะ
ยังหนาว
มัน
เด้อ
เนาะ
ผสมเว้ย
สุดท้าย
ไม่รุ่นไม่รุ่นเข้ามา
ให้มันสวงด้วย
เตาของมาผี
แต่เกียร์ตัวใหม่มันมันผสม
หืม
หลายเกียร์ตัวใหม่
เออกินทำไมล่ะเขาเห็น
มันก็สมเย็นมาอย่างหน่อย
อืมบาดนี้
ตับหนูพี่น้อง
ปลาตับหนู ใหญ่เลย
ความหาเนี่ย
อืม
เลยมั้ย
สับ ปากให้เนี่ย
ห่างปีบด้วย
มันก็ตับด้วยกันไหม
ใส่โน่ดอกนี่เนาะ
เออใช่
โอ้ยมักไป
เติมน้ำมันพันพันหนึ่งหอด
หัวหัวใจมันหมดนั่น
ไป
มาจาก
ไต
ประมาณ
ไตหนู
คนหัดประมาณ
เจ้าของว่าทำเลย
ขอมาขอมามา
หอนโคราชได้ เอาเจ้าคอยเราด้วยทำไง นี่บ่า
นี่
คนว่าเขามันได้การไหม
กินข้าวคน
สูตรนี้ผมเคยกินไหม
เอา
คนอื่นมาสั่งคนอื่นมาสั่ง
กินไปหากินของมันนะ
เออ โอ้
โลเขาเด้อ
ไก่ไก่อย่าฟอง
ไม่ไหววะ
ตีตีจนสั่งมันเนาะ
อุ้ย
อืมส่งไปตัวล่ะเย็นมากเลย
ตีจนสั่ง
สมอยู่
ผมจะได้
ส่งอยู่
เหลือเลย
เขาติดเขาตัว
เอาเตาเสียเตาผมเนี่ยบอกเออเตียนเนอะอีตัวเตาลงไหน
เดี๋ยวนะ
รุ่นมาแกงกันได้มามาครับมา
ยังบอก
ลูกเปื่อยพอดี
มีหมอไฟวะเนี่ย
จังวน
เปื่อยพอดีวะ
อ้าวก็ว่า
อร่อยไหมพี่ขั้วหนู
ครับ
รู้จักรสชาติหรือเปล่านี่
อืม
เดี๋ยวสมบูรณ์จักแล้ว มันต้องเอาไหม
บ่บ่ให้เขาดอกบ่ให้เขาบ่ให้เขา
เดี๋ยวมีเสียบไปเบิดเอา
อยู่ข้างนอกมันดีแหละ
เย็นมากสมพอดีวะ
จานไว้
เอาเรียกหน่อย เด็ด
แล้วกูจะแต่ตั้งใจตั้งใจ
ขอขาวเนี่ย ครับผมโตเลยใช่ไหม
จบเลย
เออโทษ
เรากินของกันสักก่อน
อืมมาสดหอนเย็นครับ
แต่อันที่สิมาที่เวีย
ไปเนาะ
ว่านี่ว่าว่ามันเพิ่นเพิ่นมาจากพุ่น
มันตัวเอือดเดียว
มาตัวเย็น
จับจับจับยิน
เพิ่นเพิ่นอ้อมเพิ่นอ้อม
อืม
เพิ่นอ้อมเรื่อง เพิ่นอ้อมผ่าน
อืม
มีสูตรอยู่ได้เฮ็ดให้เปื่อยบ่เปื่อย
เดี๋ยวคืนกลางวะ
นั่นดิ
เหมาะ
พอดีทำไม
สมพอดีเนาะ
เออเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวโตแล้วเว้ย
เนี่ยเฮ็ดเอาเข้ามาให้ไว้
ที่แรกมันบ่ออกสูง
เอามาพี่
เอาหนูให้กินหนู
เอาเตาออกให้เนาะ
แล้วผมจัดการเอง
เดี๋ยว
เสียบ
สุดยอด
ยำง่ายครับ
นี่นอนไป
หัวเจ้า <laughs> โอ้
เฮ็ดอันนี้ มันปรุงให้ชิมไม่ใช่ต้องก่อน
เดี๋ยว จวด
ถ้ามันเหลือ แต่ยิ้มใช้หนัง
เนาะ
แต่ยิ้มใช้น้ำปั่น
ฮะ
ข้าวเด็ดกีเหลือน้อยหนึ่งก็เลยเทน้ำจิ้มกีใส่
ต้นนมผู้ใดเป็นคน
โอ้ยกูจะชอบกินเจ็บคอ
บายเลย
กินว่าสิ
เป็นบ่าหรือบ่เป็นแต่เบื่อตายพุ่น
อืม
เออเผือกก็มีให้โกโก้ก็มีให้
เจอกันอีพีหน้าพี่น้อง
ตะกี้ว่าเผือกแซ่บแซ่บแซ่บวะ
แก้วแล้วเนี่ย